วันอาทิตย์ที่ 20 นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ต้องบอกว่า ตอนนี้นะครับ ทีมดับเพลิงของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสถานีดับเพลิงบางซ่อน ใกล้เคียงนะครับอาสาสมัครหน่วยบรรเทาสาธารณภัยหลายหน่วย ดับเพลิง RKU นะครับมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วกำลังจะใช้น้ำแต่การไฟฟ้ายังไม่ตัดไฟนะครับตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับจะเห็นว่าตอนนี้อุณหภูมินั้นสูงมากอุณหภูมิสูงแล้วก็มีลมกันโชกแรง นะครับส่งกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
บอกว่าปิดน้ำก่อน
แสงเพลิงยังลุกไหม้ระดับ 5 นะครับ เนื่องจาก ทาง นะครับจะมี ไฟช็อตอยู่ในจุดเกิดเหตุเป็นระยะนะครับ หม้อแปลงลุกแล้วนะครับตอนนี้ มันร้อนนะครับทุกคน ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ ยังไม่สามารถใช้น้ำได้นะครับ ออกห่างจากสายไฟกันด้วยครับ ถอยออกมา ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน ถอยออกมาก่อน แม่ไม่เป็นไรแม่ออกมาก่อนแม่ออกมาก่อนออกมาก่อนนะครับ ผมเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ผมอยากเข้าไปเก็บภาพในจุดเกิดเหตุให้ใกล้กว่านี้แต่ว่าร้อนมากครับเดี๋ยวกลัวโทรศัพท์มันดับ ผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับตอนนี้จะเห็นว่าที่หม้อแปลงนะครับ เนื่องจากความร้อนเนี่ยทุกคนดูที่หม้อแปลงนะครับ ที่หม้อแปลงเนี่ย นะครับ เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถใช้น้ำได้เต็มระบบนะครับตอนนี้เพลิงกำลังลุกอย่างรุนแรง ข้างนอกรถติดด้วยโอ้โหซอยแคบนะครับ ที่ดับเพลิงสถานี ดับเพลิงบางซ่อนนะครับเจ้าของพื้นที่ตอนนี้เข้ามาอยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว กำลัง ลากหัวฉีดนะครับ เปลวความร้อนนะครับ ตอนนี้ได้ลุกไหม้บ้านฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ ได้ลุกไหม้บ้านฝั่งตรงข้ามแล้ว เจ้าหน้าที่กำลังเอาหัวฉีดเข้าไปนะครับ เนื่องจากในที่เกิดเหตุนั้น เปลวความร้อนนั้นสูง นะครับ เจ้าหน้าที่นั้น เข้าไปช่วยระงับในบ้านฝั่งตรงข้ามที่ไอความร้อนนั้นข้ามมา ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครนั้นใช้น้ำทุกด้านแล้วนะครับ ใช้น้ำได้ทุกด้านของจุดเกิดเหตุ ค่อยๆมาพี่ค่อยๆออกมาค่อยๆออกมาพี่ฝ่าออกไปฝ่าออกไป
พี่เอามาตรงนี้ ดูด้านหลังด้วยดิ
อ่ะทุกคนดูนะนี่มาลุกอยู่ หลัง มาลุกอยู่บ้านฝั่งทิศเหนือซึ่งข้ามหลังมาเลยนะทุกคนดูจากตรงนี้นะครับแล้วนี่บ้านต้นเพลิงอยู่ฝั่งนี้ โอ้โหนะครับความร้อนสูงมาก ตอนนี้เจ้าหน้าที่ลุกคืบแล้วนะครับ มีเสียงพลุอยู่ด้านใน ทีมอาเกยูจะเข้าด้านในแล้วนะครับ ระวังด้วยนะครับมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอย่าเข้าไปนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เริ่มรุกคืบนะครับ ใช้น้ำลุกคืบเข้าไป ในจุดเกิดเหตุมากขึ้น นะครับ เจ้าหน้าที่ลุกคืบแล้วนะครับ น้ำน้อยแพ้ไฟแต่ตอนนี้นะครับ น้ำเยอะแล้ว